มาทำพานาคอตต้ากันค่ะผสมน้ำเปล่ากับเจลาตินให้เข้ากันนะคะ และพักทิ้งไว้เลย เทนมครีมน้ำตาลและกลิ่นวานิลลาลงไปในหม้อนะคะ ตั้งเตาไฟอ่อนแล้วเราก็จะคนจนกว่ามันจะเดือดแบบนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาและใส่เจลาตินของเราลงไปเลย แล้วคนจนกว่าเจลาตินของเราจะละลายค่ะ ชื่อพานาคอตต้าอาจจะฟังดูยุ่งยากนะคะ แต่จริงๆ มันทำง่ายมากค่ะ เท mixture ใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นจนกว่ามันจะเซ็ตตัวค่ะ พอมันเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะนำไปแช่ในน้ำร้อนนิดนึง เพื่อที่จะให้มันคว่ำมาง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวซอสนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเรามี Imperial Fruit Spreadable ซึ่งมีวิตามินซีสูง เนื้อผลไม้นี่แบบจุกๆ เลยทุกคน ที่ดีไปกว่านั้นคือมันตักและปาดง่ายมาก ตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปละลายในไมโครเวฟประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ อันนี้เราใช้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ใครชอบรสไหนก็ใช้ตามที่ตัวเองชอบได้เลย จัดจานโดยการตักบลูเบอร์รี่แล้วก็ราดซอสของเราเลยค่ะ คืออันนี้แบบน่ากินมาก เหมาะสำหรับ tea time สุดๆ เลยค่ะ นี่นะคะความ creamy ทุกคนอื้อหือเมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยทุกคนก็อย่าลืมไปทำนะ เพราะว่ามันอร่อยมาก